สวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยกับผมนะ Pe หนึ่งเดียวนะครับช่องคนที่ชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะผมได้พา นานะมาทำบล็อกหล่อโมกบยางด้วยยางซิลิโคนกันนะครับแต่ ยังไม่ได้แนะนำยางซิลิโคนให้นานารู้จักกันจริงๆนะครับ ว่ายางซิลิโคนมันคืออะไรนะครับ มีคุณสมบัติอะไรเอาไว้ทำอะไรแล้วก็ มีลักษณะแบบไหนนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำกันนะครับ ยางซิลิโคนนะครับ ที่เราเอามาหล่อโมกบยางนะครับเอ้ยเอามาไว้ทำบล็อกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เอาไว้ทำบล็อกหล่อเรซิ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้หล่อเรซิ่นโดยเฉพาะนะยางซิลิโคนพวกนี้ มันเป็นบล็อกอ่ามันเป็นยาง มันเป็นน้ำยางที่ผสมกับ อ่าซิลิโคนนะครับ มันจะเป็นเหลวๆนะฮะมันจะเป็นเหลวๆนะ แต่ เมื่อใดนะฮะที่เราผสมกับตัวเร่งเข้าไปนะครับ มันจะทำปฏิกิริยากันทันที แล้วยางยางเหลวๆตัวนี้ มันก็จะแข็งเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ ยางซิลิโคน มีหลายเบอร์มีหลายเกรดนะครับ ก็ มันใช้ได้ทุกเกรดนะเรื่องใช้ได้ใช้ได้ทุกเกรดนะ เพื่อนๆนะนะไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ว่าโอ้ยตัวนี้ใช้ได้ไหมตัวนี้ใช้ได้ไหมครับ คือยางซิลิโคนนะเขาทำมาเพื่อทำแบบทำแม่พิมพ์ ไว้หล่อเรซิ่นโดยเฉพาะอยู่แล้ว มันใช้ได้ทุกเกรด อยู่ที่ว่า เกรดไหนแข็งเกรดไหนนิ่มแค่นั้นเองนะฮะแข็งก็ใช้ได้นิ่มก็ใช้ได้นะฮะแต่ว่าความยากง่ายมันจะต่างกันแค่นั้นเองนะครับ เวลาเราไปทำแม่พิมพ์นะ การการใช้งานก็เลือกใช้ที่เหมาะสม ก็ประมาณนั้นนะฮะมันใช้ได้ทุกแบบเอาง่ายๆเลย ถ้าเราจะมาทำบล็อกหล่อโมกบยางนะใช้ได้ทุกแบบ แต่ ถ้านะนะจะให้เวลาหล่อเรซิ่นออกมาแล้วมันดึงออกมาง่ายนะผมแนะนำให้ใช้เกรดนิ่มนะครับ ใช้เกรดนิ่มเนาะ เกรดนิ่มก็จะ ค่อนข้างที่จะแกะเอาเรซิ่นออกมาง่ายเวลาเราเราหล่อเนาะเพราะว่าบล็อกโมกบยางเนี่ย เราจะไม่ทำเป็นแบบประกบสองด้านไงเราจะทำเป็นก้อนเดียวเงี้ยเวลาเรานำเรซิ่นออกมาเราก็ต้องดึงออกมา ถ้าเกรดนิ่มมันจะดึงออกง่ายนะถ้าเกรดแข็งมันก็จะดึงออกยากหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะได้เหมือนกันนะครับ อันที่ผมใช้ก็เกรดแข็งในตัวนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะหวังว่า จะพอมีประโยชน์นะครับ กับนานาที่กำลังจะหัดทำอยู่นะครับ ก็โอเคครับผม จบกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ